สวัสดีครับพี่น้องปองปายสุภูสุคนพ่อกับช่องบิ๊กหอยคนบ้านๆครับผมเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้สิเว้าให้ฟังพี่น้อง เห็นแต่เขากินตำบักหุ่งโจ๊ะโจ๊ะบิ๊กหอยละอยากเบิ่งแต่ใน YouTube มื้อนี้เมิดมื้อบ่มี ว่าซ่องไหนเขาสิบ่เฮ็ดพี่น้อง เบิ่งในบักพริกเฮาสิกินได้คือเพิ่นบ่บักพริกแต่ว่าเฮาสิบ่ใส่ปานนั้นบ่ใส่หมดถุงดอกพี่น้องบ่กล้า ใส่จักสามกำมือก็สิพออยู่บ่พี่น้อง คอยติดตามครับตำบักหุ่งโจ๊ะ โจ๊ะโจ๊ะโจ๊ะ โอเคเริ่มกันเลยพี่น้องบัดนี้อันดับแรก ใส่ตอนบักฮุงกองย่านมันเด่นเข้าตายพี่น้องจักน้อยนึงมันบ่คือบ้านเพิ่นเฮา อะ บักพริกพี่น้องบักพริก บักพริกพี่น้อง เบิ่งพี่น้องเบิ่ง อันดับแรกใส่พริกตำโจ๊ะโจ๊ะ โจ๊ะโจ๊ะ โจ๊ะโจ๊ะ
เมื่อดี
มา เชิญผู้กำกับมาซอยก่อนผู้กำกับมาซอยก่อนมา มามาขาดผู้กำกับบ่ได้พี่น้องผู้กำกับ
สวัสดีจ้าพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง เอาเอายังใส่อีกบาทเนี่ยเห็นบักหุ่งบ่
ตำก้อนตำก้อน
เอาเอา เอา เอาเส้นบักหุ่งลง อืม เส้นบักหุ่งลงนะจ๊ะ ค่อยเบิ่งพี่น้องค่อยเบิ่งแซ่บๆน้ำกันโจโจ
ใส่ทุกอย่างเลย
อืม ว้าวใส่ยังอีก <coughs> โอ้สุดยอดอลังการพี่น้อง อ่ะ น้ำตาลเข้าไปยักน้อย อืม โอ้ครั้งแรกที่เฮ็ดได้พี่น้องเด้อ สมัครแห้ง เอาน้ำปลาร้าน้ำปลานัวใส่เข้าไป ใส่เข้าไป อืม ตอนหุงใส่เข้าไปอีกจักหน่อย อาหารนี่เขาใส่เข้าไป นี่
โจ๊ะ คนก่อนตำก่อน
ตามก้อนบอดนั่น อืม ตามวัฒนัทพี่น้องครั้งแรกของบิ๊กหอยเด้อนี่เด้อ อืมตามโจ๊ะโจ๊ะ มือไม้หัดต่ำพี่น้อง อืม เอาเอาของนี่เขามาลงบัดนี้ ได้ที่เถา
เอาพอ
เร็วของทะเลลงมา อ่ะเอาลงเลย กวดลงเอากวดลงไปเอาลงไปเอาลงไปเห็นหมดนั่นละ เอาอันนี้เขาเก็บไปก่อนไว้ตะคางนั่นละ อ่ะ แซ่บๆด้วยกันเด้อพี่น้องเด้อซ่อนมาพี่น้องเด้อเบิ่งแน่พุ่นนะ ครั้งแรกของบิ๊กหอยตำบักฮุง ตำบักฮุงมีชื่อเสียงความพี่น้องโจ๊ะโจ๊ะ โจ๊ะโจ๊ะ เอาเรียบร้อยจัดจานแล้วมาเบิ่งการกินพี่น้อง โจ๊ะโจ๊ะโจ๊ะ เอาตำแล้วแล้วมาดิพี่น้อง เพียทั้งเฮียหาดเฮียให้เยอะเพีย เดี๋ยวสิซิมเอาย่ายซิม ซิม
โอ้ยบ่ซิมเลยเจ้าเจ้า เฮ็ดไผสิไปกล้าแดก เจ้าซิมแหมเออเออเจ้าผู้ต่ำเนาะ
ข่อยเอาก้อนบ่ข่อยเอาก้อนบ่ พี่น้อง กินให้เบิ่งครั้งแรกได้นี่เด้อโจ๊ะโจ๊ะ อือหือ ก็กินได้วะ สุดยอดเลยพี่น้อง สุดยอดเลย เออเผ็ด
โจ๊ะวะ
อุ้ยโจ๊ะขนาดพี่น้อง
โจ๊ะโจ๊ะ
โจ๊ะโจ๊ะโจ๊ะอันผู้ใดกินเผ็ดบ่ได้อย่าเฮ็ดเด้อพี่น้องเมนูนี่เด้อ อันนี้จัดให้ เอฟ ซี ซื้อเด้อพี่น้องเด้อ จัดให้ เอฟ ซี เบิ่งครับผม กันสิเอามากินกันพี่น้องตามมากินน้ำกันเด้อครับ อู้ โคกกันนักขนาดพี่น้องได้โคกไหม พ่อแม่ว่าให้ขูดออกคักๆข้าโคกกันนะเอาประมาณนี้แหละครับผม โอ้ เพีย
อ่ะ
เรียบร้อยแล้วพี่น้องโจ๊ะโจ๊ะเดี๋ยวกินน้ำกันเลยครับผมตามไปกินน้ำกันครับ ได้เวลากินแล้วครับผมมามากินน้ำกันกับบิ๊กหอยครับผมมาลุยเต่า
ลุย
ลุยลุย ห่วยจะเฝ้ากินแม่ไก่เอาตำบักหุ่งก่อนจ้ะเฮ้า ไก่จะเฝ้าแก้ม พี่น้อง แซ่บๆ อือหือ ตั้งแต่เข้าปากกับเพชรละ
กินดูสั่ง
ได้ปะ
ชิมก่อน ยังบ่ฮู้
ตำบักหุ่ง ใส่ปูใส่กุ้งใส่หอยพี่น้อง
พี่น้อง
โซ่นี่ก่อนรีอยู่ข้างหลังเปียก แกงเห็ดพี่น้อง แกงเห็ด
เบิ่งพี่น้อง
มื้อหน้าเฮ็ดเบิ่งไหมดอกแกงเห็ดเนี่ย
โจะโจะ
เขาเป็นไก่ย่างไก่ทอดไก่ยังปิ้งเฮาเป็นไก่ทอดชุบแป้งเกาหลีพี่น้อง
อืม
เบิ่งได้ ไก่ไก่ อือหือ ครับครับ
พี่น้องเอ้ย
อืม
โจะโจะอีหลีพี่น้อง
อืม
อืม
ได้ครับวะ นี่จังน้อยก่อนนะ กินหมดบ่ละพี่น้องก็กินมาหมดประทานโทษทานอภัยเด้อครับเด้อ กินโซ่พี่น้องเบิ่งได้ซ้ำใดก็อย่าถือสากันเด้อพี่น้องเด้อเอาเป็นเคสให้พี่น้องเบิ่ง เอฟ ซี เพื่อจะได้มีความสุขไปกับบิ๊กหอยครับผม คำนี้มอบให้บิ๊กบนบิ๊กซี่ดิพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม สดอีกไหมครับ
เฮ้พี่น้อง
อืม
บ่ได้บ่ได้ตายตาย
คำเดียว
จะได้ไปโรงพยาบาลละเพชรป่านนี้บ่ได้บ่ได้พอพอ
คำหนึ่งใส่ตะกับให้เรา กินให้พี่น้องเขาเบิ่งนะ
พี่น้องเอ้ย โจะโจะ
<laughs> อืมไก่
พี่น้อง
อืมน้องน้องเอา เดี๋ยว มันคือไหวอยู่วะ ไหวอยู่พี่น้องไหวอยู่
แซ่บแซ่บพี่น้อง
แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้อง
แต่ว่าเผ็ดเด้อ
แต่ว่าเผ็ดแห้ง กันผู้ใดกินเผ็ดบ่ได้อย่าเฮ็ดได้สูตรนี้พี่น้องสูตรโจโจอย่าเฮ็ดเผ็ดแห้งอีหลีแสบใส่แล้วตอนนี้
เดี๋ยวเผ็ดกัน ตายตาย
เดี๋ยวจะขออนุญาตบาดข้ามเอาเขามากินกับพี่น้อง
พี่น้อง เหงื่อแตกแล้วพี่น้องเผ็ดหลาย
เอาป้องเขามานั่ง กินข้าวกลับไปนั่ง
อยู่น้ำเด้เผ็ดปานนี้เอ้า
เอาพี่น้อง กินไก่แก้ม ขออนุญาตบาดค่ำกินข้าวเหนียวพี่น้อง ไก่พร้อมข้าวเหนียวพร้อม ต้องเผ็ดแห้ง
เอาผักมาใส่กันพี่น้อง
ผักหยังเถาะ
ผักอีตูลืม
ผักอีตูลืม
มาแนมเข่าเผ็ด
เอาจกเอา จกให้บ่
บ่บ่ พี่น้องเด้อเผ็ดหลายจำบ่ดอก โจ๊ะโจ๊ะ
คุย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  จะใส่ซ้อนเพิ่นบ่แม่นบ้านเฮา บิ๊กหอยบ่แม่นสไตล์ซ้อนปานใดเอ้า โอ้
ขึ้นฮอดบ้านเด้เนาะตำบักหุ่ง
หางกุ้ง
แซ่บหลาย โจ๊ะโจ๊ะแต่ว่าแซ่บอยู่แล้วพี่น้องแซ่บหลาย
สดน้ำพี่น้อง อืม
กับหน่อไม้พร้อมพี่น้องเอ้ย
ขาดบ่ได้ซ้อนใหญ่พี่น้อง มาละ ตำบักหุ่งก็แซ่บคือเก่าหิวยังก็แซ่บ เขาบ่นำ เอาเขาได้ คอยกินพี่น้อง
พี่น้อง
กินแห้งบ่ได้
เผ็ดบ่เผ็ดน้ำตาออกแล้วพี่น้อง
ยังเฮ็ดบ่ถูกบ่ควรบ่ถูกบ่ต้องกับประทานอภัยเด้อพี่น้องเด้อคำเว้าคำจา ยังก็ได้การกินการหยังบ่สุภาพยังก็ประทานโทษอภัย ประทานอภัย
พี่น้องเอ้ย
มอบให้เอฟซีครับผม
จักน้ำตา พี่น้องจักเหงื่อ อากาศหนาวๆก็เหงื่อแตกพี่น้อง
ตลาดเสร็จ ต่อ เอออืม
ตายตาย
สดน้ำสดน้ำให้พี่น้องเบิ่ง สดตะเกียบไปน้ำ
สดแล้วทั้งเผ็ดทั้งหอด
เฮียนหัวร้านออกเม็ดมันบ่เท่า
โอ้ย
อ่ะพี่น้อง
แต่ว่าก็แซ่บแซ่บหลายจำน้ำทั้งแซ่บ
เบิ่งสีน้ำเนี่ย เบิ่งสีพี่น้อง ว่า เออ เบิ่งพุ่นน่ะ นะ
โอ้ยเผ็ดเผ็ดพี่น้องเอ้ย
กุ้งคนพี่น้อง
หอย หอยว่า หอยแครง
อืมเอาคออยู่บ่
หอยแครงหอยนั้นอะไร หอยเชอรี่
เอาขอ สดน้ำสดน้ำ
ปากอะไร
เนี่ย หลายตอนนี้ไก่ อิ่มเลยเลย
ไปฝากอีกนิดมันจะเบิดอยู่
อืม กินไปเรื่อยพี่น้อง จับมือเขาเนาะ
อืม แต่แต่ว่าเผ็ดเด้อพี่น้อง
ขออยากจำหมดแล้วพี่น้อง
สมกับโจ๊ะโจ๊ะอีพี่น้อง
สมกับโจะถึงซื้อเลย บอกแน่บ่บอกแน่เนาะพี่น้องเนาะเผ็ดแห้ง ขออยากกินไปเรื่อย เอาอีกบ่ รสแกง เฮ็ด แกงเห็ดซื้อว่าอหย่างแกงเห็ดอหย่าง
โอ้โหคือมัน
ผมหูซื้อมัน แกงเห็ดอหย่างวะติเพราะว่าผมหูซื้อ
พี่น้องกินมาละ ซุ่มเบิ่งหน้าเนี่ยพี่น้องเอ้ยน้ำตาออก
จำก่อนพี่น้อง
ขนาดจำไม่ชื่อเลยพี่น้อง
เอาพี่น้อง บัดนี้บิ๊กหอยขออนุญาตบาดคำนะครับเด้อ ไปเข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe สั่นกระดิ่งกิ้งๆให้บิ๊กหอยเด้อพี่น้องเด้อเพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆจากบิ๊กหอยเพื่อจะได้เฮ็ดขึ้นมาให้พี่น้อง สุผู้สุคนพี่น้อง เอฟ ซี ทั้งบ้านเพิ่นได้เบิ่งกันเอาฝากไว้ส่ำนี้ละพี่น้องสิค่อยกินไปดอกเด้อบัดนี้เด้อขออนุญาตบาดคำกินบ่หมดก็ขอโทษขออภัยให้เขามาเบิ่งบ่ให้กดไลค์กดแชร์กด subscribe ก็อย่าลืมกดให้บิ๊กหอยเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีครับ